ต่อไปนะครับในส่วนที่เป็น <coughs> ผู้บริโภคประเภทที่สามเนี่ย เราเรียกว่าเป็นตัวประกัน นะครับตัวประกันเนี่ย ผมจะอธิบายให้ฟังนิดหนึ่งว่าเขามีความพึงพอใจต่ำ แล้วก็มีความจงรักภักดีสูงเปรียบเสมือนเลยครับ เราเคยดูหนังกันใช่ไหมครับตัวประกันเนี่ยก็จะโดนจับโดนตบโดนตีตลอดเวลา ก็เปรียบเสมือนกับว่าในโลกใบนี้เนี่ย เราเป็นคนที่ให้บริการหรือขายสินค้าตัวนั้นอยู่แค่ตัวเดียว นะครับนั่นหมายถึงผู้บริโภคไม่มีทางเลือก เปรียบเสมือนเขาเป็นตัวประกันนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ร้ายมากๆเลยคือว่าตัวประกันเนี่ย ผมให้ข้อคิดนะครับ ตัวประกันเวลาเขาโดนหน่วยรบพิเศษ ไปชิงตัวประกันออกมาเมื่อไหร่เนี่ยผมท้าเลยนะครับว่าตัวประกันจะไม่กลับไปใช้สินค้าตัวนั้นอีกต่อไป เพราะในหนังที่เราดูตัวประกันจะโดนตีโดนตบอยู่ตลอดเวลาแล้วใครล่ะครับจะกลับไปให้ตัวประกันคนเดิมตีและตบเห็นด้วยไหมครับ เรามาดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยในหลักคิดอันนี้เนี่ย ผมบอกได้เลยว่าคำว่า monopoly เนี่ย นะครับในธุรกิจของโลกในวันนี้เนี่ยไม่มีคำนี้อีกต่อไปแล้ว คำว่า no monopoly เนี่ยผมว่าอีกไม่นานอาจจะต้องเอาออกจาก dictionary ด้วยซ้ำไป นะครับและคำคำนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าถ้าใครพูดว่าผม monopolize ตลาดอยู่ผมเป็น monopoly คนเดียวผมบอกได้เลยว่าคำนี้เป็นคำหยาบคายมาก เพราะไม่มีธุรกิจใดที่ยึด ตลาดไว้ได้แล้วในโลกนี้ผมยืนยัน ผมขออนุญาตนะครับยกเป็นกรณีศึกษาพาดพิงเล็กน้อย นะครับผมบอกได้เลยว่าตอนสมัยนะครับที่ผมยังเด็กกว่านี้เนี่ย คุณพ่อผมนะครับตอนนั้นที่ยังมีอายุยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ท่านเองก็ไปขอโทรศัพท์ขั้นพื้นฐานนะครับถ้าใครอยู่ในรุ่นรุ่นผมจะรู้ดีไปขอโทรศัพท์ขั้นพื้นฐานกับยี่ห้อหนึ่ง ยี่ห้อนี้นะครับพูดออกมาไม่ได้นะครับแล้วเขาก็บอกว่า รอเจ็ดปี เป็นไงครับมีใครมีประสบการณ์แบบผมไหมครับ โอ้โหเต็มเลยนะครับ รอเจ็ดปีคุณพ่อผมก็รอผมก็รอรอไปเรื่อยๆปรากฏว่าวันนั้นมาถึง เขาส่งจดหมายนะครับให้เราไปเสียค่าธรรมเนียมแล้วก็ต้องซื้อพันธบัตรเป็นหมื่น เรางงเลยให้เราไปทำอะไรอ๋อลืมไป ว่าเราขอโทรศัพท์ไปเมื่อเจ็ดปีที่แล้วจำได้ไหมครับแล้วไงครับต้องต้องเสียพันธบัตรหมื่นนึง ใช่ไหมครับแล้วสิบปีคืนได้ เราเป็นตัวประกันหรือเปล่า เป็นตัวประกันเลยเพราะว่า จะมีโทรศัพท์ใช่ไหมต้องหมื่นหนึ่งและสิบปีถึงคืนได้แล้วเป็นไงครับเสาร์อาทิตย์ ไม่มานะ จะขอต้องเวลาทำการจบ แล้ววันนี้เป็นไงครับ ถ้าเผื่อพี่มานะ เอกสารพร้อมจ่ายเงินเสร็จพรุ่งนี้ติดเลยนะ ผมจำได้อดีตคนแรกเนี่ยสีฟ้าเนี่ยคุณพ่อผมจะขอสองเบอร์ เขาบอกคุณจะเอาไปทำอะไรเยอะแยะ ไม่เบื่อไม่เผื่อชาวบ้านเขาใช้บ้างเหรอ แต่ในขณะที่ True เข้ามาเขาบอกไงครับเทเลคอมเอเชียสมัยก่อนจำได้นะครับเขาบอกว่า พี่เอกสารพร้อมจ่ายเงินพรุ่งนี้ติดเลยมีใครอยู่บ้านหรือเปล่าเราตกใจเลยนะไม่ชินอ่ะ เพราะเราไม่ชินจริงๆแล้วไงครับ พี่ เครื่องเดียวพอเหรอให้ลูกอีกหรือเปล่า เอาห้องรับแขกเครื่องไหมห้องอาหารเครื่องไหมเบ็ดเสร็จขอสี่เครื่องเลย เป็นยังไง คำว่าผู้ก่อการร้ายไม่มีแล้วในโลกนี้นะครับในต่างจังหวัดคือ ที ที เอ็น ที เป็นต้น ในปัจจุบันนะครับก็เป็นลูกค้าผมอยู่คือ True Vision แต่เขาระวังมากนะครับเขาสร้างแบรนด์ตลอดเวลาเพราะเขารู้ว่าวันหนึ่งเนี่ยหน่วยรบพิเศษจะมาจับตัวชิงตัวประกันกลับไปเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับให้กับตัว True Vision ตัวตนสุดท้ายคือผู้ก่อการร้ายไม่มีอะไรดีสักอย่างเลยนะครับรักก็ไม่รักนะครับชอบก็ไม่ชอบ ผู้ก่อการร้ายมีตัวตนไงบ้างผมจะเล่าให้ฟัง นะครับ เขาจะบอกต่อแต่เป็นอีกมิติหนึ่งเมื่อกี้ที่ผมพูดถึง ดับเบิลยู โอ เอ็ม จำได้ไหมฮะไอ้ วอม เนี่ย word of mouth และ word of mouth เนี่ยเขาจะบอกในทางที่ดีแต่ถ้าเป็นตัวตัวทีตัวเนี่ยผู้ก่อการร้ายเนี่ยเขาทำลายเราเลยเขาส่งอีเมลไปทำลายมีสินค้าหลายตัวมากในตลาดประเทศไทยและในโลกเนี่ย โดนทำลายโดยผู้ก่อการร้ายที่ forward mail และก็ส่งต่อไปเพื่อนๆนะครับที่อยู่ในในสังคมผมมีลูกค้ารายหนึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นลูกค้าผมผมเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัท Sizzler ทุกคนในห้องรู้จักนะฮะ Sizzler เป็นเป็นสเต็กสลัดนะครับแล้วก็ซีฟู้ดเนี่ยที่หาดใหญ่นะครับเพื่อนๆเราที่หาดใหญ่คงคงรู้จักดี Sizzler ที่หาดใหญ่เนี่ยโดนวางยา นะครับเขาเอาหนอนเนี่ยนี่ผมยืนยันนะครับผมทำ Sizzler ผมรู้เขาเอาหนอนนี่ไปยัดอยู่ในสเต็กจากนั้นเขาโวยวายขึ้นมาแล้วไงครับ เขาไปฟ้องเขาไปลงหนังสือพิมพ์ปรากฏว่าเขามากินสเต็กจานหนึ่งแค่สองร้อยกว่าบาทสองคน สามสี่ร้อยบาทบริษัท Sizzler เนี่ยได้เงินกำไรไปไม่เท่าไหร่ปรากฏว่าตัวเองต้องไปเสียค่าทำขวัญโดนเขาฟ้องแหลกลานลงหนังสือพิมพ์ทุกวัน ได้ไม่กี่ร้อยบาทเสียตั้งหลายหมื่นบาท ไม่มีดีกว่าคนพวกนี้ใช่ไหมครับแต่เราก็ไม่รู้ในชีวิตจริงเราจะรู้ได้ไหมว่าหน้าคนนี้เนี่ยเป็นผู้ก่อการร้ายหน้าคนนี้เป็นเป็นสาวกเราไม่รู้หรอกครับเพราะหน้าผากเขาไม่ได้ตีตราไว้เราเราก็ต้องลุ้นกันเพราะทุกคนเราก็ต้องดูแลให้ดีที่สุดนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้น นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับกำไรไม่มีนะครับมีแต่เจ๊งแล้วก็เจ๊งอย่างเดียวนะครับเอาละผมขอเปลี่ยนสไลด์ไปอีกอันนึงละไปอีกบทหนึ่ง นะครับเราจะไปพูดกัน กันถึง การสร้างแบรนด์นะครับให้ เกิดความแตกต่างนะครับแล้วก็ ความสำเร็จในธุรกิจของท่านผมจะมีคาถานะครับอยู่ อันหนึ่งเนี่ยก็คือใน chapter นี้ผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับในในใน handout ตัวนี้ มีไหมครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมสัญญาเดี๋ยวผมให้ให้ทาง เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเว็บเลยแล้วกันนะครับไม่เป็นไร นะครับ ผมขอยืนยันนะครับว่าถ้าเผื่อท่านทำได้ ผมยืนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะแจกนามบัตรก็ได้ถ้าใครอยากจะท้าทายกับผม มันจะมีบันไดอยู่เจ็ดขั้นด้วยกัน ถ้าท่านทำได้ขั้นที่หกและเจ็ด และถ้าท่านไม่รวยเนี่ย ท่านมาเหยียบผมได้เลย แต่ในมุมกลับนะครับท่านท่านรวยท่านห้ามลืมผมนะ ผมขอหน่อยนึงแต่ท่านท่านรวยนะผมขอหน่อยนึงแต่ท่านไม่รวยมาเหยียบผมได้เลยผมจะมีเจ็ดขั้นให้เป็นคาถา ห้าขั้นแรกเราไม่เอา เป็นคาถาง่ายๆเลยครับนะครับไม่ต้องจดก็ได้เดี๋ยวผมจะลงเว็บให้ นะครับผมจะไล่ให้ดูขออนุญาตนะครับผมใช้ภาษาชาวบ้านละในขั้นที่หนึ่ง ท่านเป็นอะไรที่งี่เง่าสุดๆหรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวผมจะมีคำอธิบายให้ฟังทุกขั้นตอนเพื่อความเข้าใจและผมอยากให้ท่านทำขั้นที่หกกับเจ็ดให้ได้ โทษทีครับห้ากับหกโทษทีผมลืมไป ใครๆเขาก็ทำกัน นะครับ น่าจะมีสักหน่อยนะ ถ้าทำได้น่าจะดี แตกต่างจังเลยทำได้ไงเนี่ยและขั้นที่หก ตะลึงเหลือเชื่อสุดๆเลยพระเจ้าจอร์จ เห็นไหมครับท่านสังเกตนะครับว่าหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ย เพื่อนๆของท่านเนี่ยที่ชื่อว่าคู่แข่ง เขามีเหมือนกับท่านหมด นะครับ แต่ถ้าเผื่อท่านสามารถจะพาธุรกิจของท่านไปยังขั้นที่หกและเจ็ดไอ้โทษทีห้ากับหกได้เนี่ยโทษทีมันห้า หก เจ็ดมันอีกอีกอันหนึ่งอีกคาถาหนึ่ง แตกต่างจังเลยเนี่ยกับตะลึงเหลือเชื่อได้ผมบอกได้เลยว่าเพื่อนของท่านที่ชื่อว่าคู่แข่งยังทำไม่ถึง และผมขอ ท้าทายพวกท่านในห้องนี้และถากถาง ท่านจบอยู่แค่ขั้นที่สอง ห้ามเข้าข้างตัวเอง ท่านจบอยู่ขั้นที่สองคือใครๆเขาก็ทำกันใครๆก็ทำกัน ลองดูนะครับผมให้ตัวอย่างเป็นการประกอบในการที่ท่านยินดีกลับไปพรุ่งนี้ลองไปทำดูไปถอดรหัสดูว่าธุรกิจของท่านเป็นอย่างนี้หรือเปล่าผมจะเอาตัวอย่างของสายการบิน เราเอาตัวตัวอย่างสายการบินถ้าเผื่อสายการบินเนี่ยทำอะไรที่งี่เง่าสุดๆเนี่ยแปลว่าอะไร เครื่องบินเก่า ไม่ปลอดภัย ไม่เคยบินออกตรงตามเวลาที่กำหนดเลย เปรียบเสมือนอะไรครับ ใครในห้องนี้ถ้าทำโรงแรม ห้องก็เก่า ห้องน้ำก็เก่า เตียงก็เก่า ผ้าปูที่นอนก็เก่า จบลูกเดียว คืองี่เง่าสุดๆนะครับ อยู่อย่างนี้ไม่รวย ท่านบ่นไม่ได้นะ ผมถึงบอกไปถอดรหัสเลยนะครับหนึ่งถึงสี่ยังไม่รวย ห้าหกรวย เบสิกใครๆเขาก็ทำกัน เครื่องบินต้องมีความปลอดภัยไหม ต้องมีสิครับ อย่าไปบอกนะครับ ลูกค้าครับ ลูกค้าผู้ผู้โดยสารครับ ผมปลอดภัยนะ เราพูดไม่ได้ เพราะเครื่องบินต้องปลอดภัย ถ้าใครในห้องนี้ทำธุรกิจอาหาร ร้านอาหาร ท่านจะรู้ว่า ท่านบอกไม่ได้นะว่า ของผมสะอาด ของผมอร่อย ไม่ได้ เพราะนี่คือสิ่งที่อะไรครับ ใครๆเขาก็ทำกันอยู่แล้ว เป็นเบสิก แล้วท่านห้ามพูดนะว่า ผมเป็นคนดี ผมมีศีลธรรม ซื่อสัตย์ไม่ได้ เพราะนั่นเป็นสิ่งนี้ที่ใครๆเขาต้องมีการแบรนด์เป็นเสมือนคนเขามีชีวิตนะครับ อันต่อไปอันที่สามนะครับเราดูอันขวาประกอบไปด้วยสีแดงนะครับ เดี๋ยวผมใช้คุณคุณคุณแมนบอกว่าเป็น laser pointer ที่แรงที่สุดในโลกนะครับเนี่ยตามไปนะครับสีแดง ออกบินตรงตามเวลาที่กำหนดแหมถ้ามีสักหน่อยนึงสุดยอดเลยนะครับ ผมจะเล่าอะไรให้ฟัง เป็นเรื่องที่ผมเกิดกับตัวเองกับคุณเก่งเนี่ยเจ้าหน้าที่ เค-Bank ไปทราบหายไปไหนละรูปหล่อของเราเนี่ย ผมกับคุณเก่งต้องไปที่ผมไปทำ Brand Academy ที่เชียงใหม่วันหนึ่ง flight แรกที่ออกจากดอนเมืองที่ท่านถ้าถ้าท่านมีประสบการณ์จะรู้ว่า flight แรกคือหกโมงเช้าใช่ไหมครับ จากดอนเมืองบินไปทั่วทั่วประเทศเลยหาดใหญ่ขอนแก่นอุดรเชียงใหม่ ผมก็ไปถึงสนามบิน ต้องตื่นกี่โมงครับ ถ้า flight ออกหกโมงเช้าตีสี่นะครับ เพื่อถึงสนามบินตีห้าเพราะต้องใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงหนึ่งเช็คอินแล้วก็พยายามวิ่งไปให้ทันประตูปิดเพราะสนามบินเขาเขาเขาก็ต้องใช้เวลาเดินพอสมควรพอผมเดินไปเนี่ยผมดีใจนะครับ เดินเข้าสนามบิน พอพอพอแท็กซี่ส่งเสร็จ ผมเดินเข้าไป ผมทั้งดีใจและเสียใจ ดีใจคือไม่มีคนเลยสุดยอดเลย สนามบินโล่งเลยไม่มีคนเลย เวลานั้นประมาณตีห้าตีห้าแต่พอเดินเข้าไปเสียใจครับ ต้องมีเหตุการณ์เกิดขึ้นละ ผมเดินไปวางตั๋วนะครับให้กับสายการบินเนี่ยวางวางตั๋วอีอี ticket เนี่ยวางตั๋ว ผมขออนุญาตพูดภาษาชาวบ้านนะครับ อย่าถือผมอ้าวพี่ไม่รู้เหรอเขา cancel flight ไปแล้ว ทันทีเลยครับ ถ้ากูรู้นะกูไม่แหกตาตื่นมาตีสี่หรอกแปลว่าอะไร จริง ๆ แล้วต้องจับไปงี่เง่าสุดๆด้วยซ้ำไปถูกไหมครับ แต่ถ้าเรากลับมาดูในธุรกิจของเราเนี่ย น่าจะมีสักหน่อยนะนะครับ คือออกตรงเวลานะครับ ไม่ต้องไม่ต้องออกเร็วกว่าเราเร็วกว่าไม่ดีนะฮะพอเดี๋ยวไปไม่ทันให้ตรงเวลาก็พอละนะครับและอะไรครับ ต้องมีเจ้าหน้าที่คอยบริการเราด้วยถูกไหมครับ จะอยากได้น้ำอะไรก็แล้วแต่เขาบริการเรา อันที่สี่ แหมถ้าทำได้เนี่ย น่าจะดีนะเนี่ย สุดยอดเลย มีจอทีวีส่วนตัวสำหรับผู้โดยสารในทุกที่นั่ง ไม่ว่าจะเป็นในชั้นหนึ่งหรือชั้นธุรกิจหรือชั้นประหยัดนั่นที่ของจริงนะครับในสายการบิน Virgin Atlantic แล้วก็ Singapore Airlines ทุกคนเลยครับมีจอส่วนตัวอยากเล่นเกมอยากดูหนังอยากฟังเพลงอยากทำอะไรทำไปเลยครับ แทนที่เราจะมาดูหนังเรื่องเดียวกันทุกคน ทุกคนดูหนังเรื่องเดียวกันหมดเลยเคยเห็นดูเคยดูหนังเรื่องนี้ไหมครับ สนุกมากเลยครับผจญภัยอวกาศเครื่องบินไปไหนเราดูกันพร้อมกันเลยทุกคนเลยครับนั่งไปพร้อมกันดูไปพร้อมกันเลยแล้วจะรู้ไหมเนี่ยเราไม่ได้เรียนกัปตันเครื่องบินไม่ใช่เหรอ แล้วเคยสังเกตไหมครับเราดูหนังอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันความเร็วหาง อุณหภูมิภายนอก ความเร็วหัว นะครับอุณหภูมิภาคพื้นดินก็จะไปรู้ทำไมเนี่ยใช่ไหมครับ และนี่คือสิ่งหนึ่งที่หลายๆสายการบินไม่เอ่ยเอ่ยเอ่ยชื่อไม่ดีเขาพลาดอยู่ไง เขาพลาดอยู่เพราะว่าเขาไม่ได้คิดเลยว่าผู้บริโภคคิดอะไรอยู่แล้วผมถึงไม่แปลกใจบางบริษัทนะครับ แปดพันล้านบาทนะครับขาดทุนอยู่ในปัจจุบันเนี่ยแต่บางบริษัทกำไรเอากำไรเอานะครับเพราะนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราสามารถจะทำให้เขาขึ้นไปอีกสักหน่อยได้หรือเปล่า เอาต่อนะครับ อันเท่าไหร่ครับอันที่ห้าละ แตกต่างจังเลยเนี่ยนะครับทำได้ไงเนี่ย มีเคาน์เตอร์บาร์พร้อมเครื่องดื่ม วงเล็บเลยนะครับฟรีเลยไว้คอยบริการเพื่อให้ผู้โดยสารได้มีโอกาสเดินไปเดินมายืดเส้นยืดสาย มีใครในห้องนี้เคยมีประสบการณ์ Bangkok New York Express หรือเปล่า ยกมือขึ้นหนึ่ง ผมบอกได้เลยนะครับนรกบนดิน โทษทีนรกบนฟ้า ใช่ไหมครับสิบเจ็ดชั่วโมงครึ่ง ลองนึกภาพนะครับท่านนั่งอยู่แค่นี้เมื่อกี้นี่ผมก็เห็นแล้วลำบากลำบนแล้วแค่ชั่วโมงเดียวแล้วเบรกครึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีกลับมาเดี๋ยวท่านก็เมื่อย นิวยอร์กกรุงเทพนิวยอร์กเอ็กซ์เพรสนะครับถามท่านท่านผู้ชายที่นั่งอยู่เมื่อกี้ นรกจริงๆเลยนะครับเพราะว่าทำอะไรก็ไม่ได้อ่ะพอลุกขึ้นมาเดินหน่อยโดนดุอีกต่างหาก พี่นั่งได้แล้วหนูจะทำงานนะครับนี่คือของจริงลองดู เป็นไงฮะ นรกบนดินไหมฮะถ้าเผื่อเครื่องบินไม่เต็มโชคดีแต่เครื่องบินเต็มเมื่อไหร่ล่ะสิบเจ็ดชั่วโมงครึ่งแล้วผมบอกได้เลยนะครับเท่าที่ผมทำวิจัยมาเนี่ยไม่มีใครกลับไปใช้บริการซ้ำครั้งที่สอง และในธุรกิจเนี่ยคือหายนะ ธุรกิจจะต้องมีคำว่า repeat purchase การใช้ซ้ำและใช้ซ้ำและใช้ซ้ำ เอาละเรามาดูประเด็นที่เราพูดกันมีเคาน์เตอร์บาร์ ของจริงนะครับ Virgin Atlantic มีเคาน์เตอร์บาร์เพื่ออะไรครับให้เรายืดเส้นยืดสายหลายคนบอกว่าเอออาจารย์แต่มัน ตัดที่นั่งไปตั้งกี่ที่ตัดไปรู้กี่ที่ ผมอยากให้ผู้ประกอบการในห้องนี้และที่ต่างจังหวัดคิดนิดนึงสลับกลับมาในมุมหนึ่ง ท่านตัดทิ้งไปสิบสมมติสิบที่นะ ท่าน mark up ไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บนตั๋ว อะไรดีกว่า เครื่องบินลำหนึ่งตั้งกี่ที่นั่ง สองสามร้อยที่นั่งเนี่ย เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราสามารถจะบิดวิธีคิดเนี่ยนะครับทำให้แตกต่างนิดนึง ความแตกต่างเนี่ยคือแกะดำที่คนจะจำได้ ฝูงแกะขาวเรานับไม่ได้หรอก แต่แกะดำมาตัวเดียวเราจำได้เลย แกะดำ เพราะฉะนั้นนี่คือความแตกต่าง และความแตกต่างเป็นหนึ่งในสี่ธาตุ นะครับเมื่อกี้ผมพูดหนึ่งในสี่ธาตุไปแล้วใช่ไหมคือความจำเป็น อีกธาตุหนึ่งคือความแตกต่างขาดอีกสองธาตุอุบไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่แล้วกันถ้ามีโอกาส เพราะฉะนั้นนี่เป็นอีกธาตุหนึ่งคือความแตกต่าง เขาสร้างความแตกต่าง และความแตกต่างเขาแหละในขั้นที่ห้านี้แหละทำให้เขาสามารถที่จะ command pricing และ margin ได้มากกว่าคู่แข่งขัน นะครับ หลาย ๆ ท่านจะรู้ว่า Virgin Atlantic ประสบความสำเร็จมาก แล้วเป็นไงครับ ในขั้นที่ห้า ลองดูนะครับเซอร์ไพรส์เนี่ย นี่ไข่ปลาคาเวียร์เสิร์ฟกับอาหารในชั้นประหยัด นี่ไม่ใช่ไข่แมงดานะครับ นี่เราเรียกว่าไข่ปลาคาเวียร์ เราไม่พูดเล่นด้วย ไข่ปลาคาเวียร์กินเยอะไม่อร่อยนะ ขมนะ เห็นไหมครับ วิธีคิดนิดเดียวหยอดไปหน่อยนึง บนคานาเป้ แล้วเป็นไงครับ ผู้โดยสาร economy ลงมา โอ้โห คิดได้ไงเนี่ย คิดได้ไงเนี่ย มีไข่ปลาคาเวียร์ให้ฉันกินด้วย พูดกันทั้งวันเลย แต่ที่ได้ไข่ปลาคาเวียร์แค่นี้เองอะแต่สายบินเขาราคาตั๋ว แพงกว่าชาวบ้านตลอดเวลาเลย เห็นไหมครับ วิธีคิดผมเริ่มใส่เข้าไปละ การทำธุรกิจ SME เนี่ยอย่าทำบนพื้นฐานของราคา ท่านจะจบด้วยราคา ท่านต้องทำบนพื้นฐานของแนวคิดต่างหากนะครับ ใช้แนวคิดมันสู้กันในแนวแนวคิด ว่าจะทำไงให้มันเกิดความแตกต่าง ผมจะไม่ยุให้ผู้ประกอบการไปซื้อเครื่องจักร ผมจะไม่ยุเด็ดขาด ผมจะยุให้ผู้ประกอบการใช้สิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบันให้ได้เต็มที่ที่สุด สมองเรานะครับ ผมว่าใช้ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ไอน์สไตน์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อะตอมเลยนะครับ อะตอมเลยนะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเขาใช้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมว่าโลกทั้งโลกนี้ ผมว่า ไม่รู้อินเทอร์เน็ตนะเด็กๆอ่ะเราหลับตาเราไปตรงนู้นได้เลย ไอน์สไตน์ใช้แค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นเอง เพราะฉะนั้นเราเอาวิธีคิดตรงนี้ไปใส่ในธุรกิจของเราทำให้ธุรกิจของเราแตกต่างยังไงมากกว่า ผมจะไม่ยุให้ใช้เงิน จะไม่ยุให้ซื้อเครื่องจักรเด็ดขาด เรามาดูนะครับ ขั้นที่เท่าไหร่นะเมื่อกี้นี้ห้าใช่ไหมครับ เราขึ้นไปขั้นสุดท้ายดีไหม ขั้นสุดท้ายในธุรกิจสายการบิน แล้วอย่าหัวเราะนะครับ มีหมอนวด และคนทำเล็บไว้คอยบริการบนเครื่องด้วย ฮ่าหัวเราะกันละ ของจริงนะครับ Virgin Atlantic ถ้าใครเดินทางบ่อยจะรู้ Virgin Atlantic ตั๋วเครื่องบินไม่ถูกเลย แพงตลอดเวลา แต่ไอ้แพงเนี่ย แต่ละที่นั่งแพงกว่า สมมติ สองพัน บาทละกัน เบ็ดเสร็จคูณสามร้อยสิครับ เท่าไหร่ ไม่รู้กี่ล้านเข้าไปละ แล้วเป็นไง เอาขึ้นไปเท่าไหร่เอง เห็นไหมครับ แนวคิดเขาไม่ได้เปลี่ยนเครื่องบิน เขาไม่ได้ทำให้เครื่องบินเร็วขึ้น เขาไม่ได้ทำเขาไม่ได้ทำให้เครื่องบินใหญ่ขึ้น แต่เขาทำให้วิธีคิดของเขาผู้บริโภครู้สึกตะลึงในสิ่งที่เขาทำ นี่เป็นของจริงไม่ได้ของเล่น ทำเล็บนะครับ รู้สึกสบายไหมผู้หญิงคุณผู้หญิงไปทำเล็บรู้สึกไงสบายใช่ไหมสิบสามชั่วโมงกรุงฮ่องกง ลอนดอนเป็นไงสบายนะครับแต่คงไม่สามารถยี่สิบสามชั่วโมงได้หรือก็เห็นกระดูกแน่เลยตะไบกันเห็นกระดูกเอาเป็นว่าเอาเพลินๆสักครึ่งชั่วโมงก็พอนะครับนวดไหล่เหมือนกันสักครึ่งชั่วโมงก็พอนี่เป็นแนวคิด เอาแนวคิดใส่เข้าไปทำให้ตะลึง แล้วผมขอท้าทายเนี่ยนะครับว่าสิ่งที่ท่านทำเนี่ยในสองขั้นสุดท้ายเนี่ยถ้าท่านทำได้ ไม่รวยฟังผมไว้เลยนะครับทาง KBank อัดเทปไปด้วย มาเหยียบผมได้เลย นะครับแต่ถ้ารวยอย่าลืมผมนะ ผมจะให้ดูอีกตัวอย่างหนึ่งแล้วท่านจะตะลึงเลยในแนวคิดของ Singapore Airlines Singapore Airlines เนี่ยเป็นสายการบินที่สุดยอดสายการบินหนึ่งในโลกนะครับ ในโลกเลยเป็นสายการบินที่มีผลประกอบการที่ดีที่สุดในโลกสายการบินหนึ่งเขาเป็นสายการบินแรกที่ซื้อเครื่องบิน A เอ สามแปดศูนย์ Airbus ที่มีสองชั้น แล้วเขาทำชั้น First Class ของเขาเป็นไงทราบไหมครับ นี่ของจริงนะครับ ผมจะให้ท่านดู ว่า First Class ของเขาเนี่ยแตกต่างจาก First Class เหล่านี้ยังไง จริงๆแล้วเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับทุกท่านมีประสบการณ์นะครับไม่ได้นั่งหรอกครับเดินผ่าน นะครับบางทีเนี่ยก็เดินผ่านเห็นผมบอกได้เลยนะเราได้นั่งอย่างนี้ก็บุญแล้วใช่ไหม สุดยอดและเจ๋งละเด็กๆฮะ สิ่งที่เราเห็นเนี่ยที่นั่งใหญ่เบ้อเริ่มนอนหนึ่งร้อยแปดสิบองศา นอนหนึ่งร้อยแปดสิบองศามีคนคุกเข่ามาบริการเด็กๆครับผมให้ดูสิงคโปร์แอร์ไลน์ท่านจะตะลึงเลยฮะ ท่านจะตะลึงเลยฮะ ของจริงนะครับ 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 นอนนะครับไม่ต้องทำอย่างอื่นนะครับห้ามทำอย่างอื่น ให้นอนเพราะว่า เขามี flight นึงนะครับที่ยาวมากคือสิงคโปร์แล้วก็ แอล เอ ประมาณสิบเจ็ดชั่วโมงเหมือนกันแต่สิบเจ็ดชั่วโมงของเขาไม่เป็นนรกนะครับเพราะว่าถ้าคนมีเงินเนี่ยก็ได้นั่ง business class แล้วก็นั่ง first class แต่ลองดูไหมครับ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในสายการบินเขาเป็นไงสังเกตดีๆมีประตูไหม ทุกที่นั่งส่วนตัวนะครับมีประตูปิดต่างหาก สุดยอดไหม วิธีคิดอย่างเดียว แล้วตั๋วเครื่องบินเขาทราบไหมครับว่าใบละเท่าไหร่สิงคโปร์กรุงเทพเวียสิงคโปร์และนิวยอร์ก ปกติประมาณ สองแสน กว่าบาท สี่แสนฮะ เห็นไหมครับความคิดที่แตกต่างความคิดที่ไม่เหมือนชาวบ้าน จะ command pricing ได้ตลอดเวลา และผมจะให้ดูหนังของเขาเรื่องหนึ่ง เพื่อเป็นประสบการณ์ให้ท่านเห็นว่าเขาคิดอะไรอยู่และนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายๆท่านคงไม่มีโอกาสได้เห็นลองดูนะครับเดี๋ยวผมขอเสนะครับ สุดยอดไหมครับ ไม่ใช่เครื่องบินแล้วอะไม่รู้เป็นอะไรนะครับ มีความสะดวกสบาย ถามว่าเต็มไหม flight เต็มตลอดครับ คือผมศึกษาเรื่องนี้อยู่นะครับ ผมจะมีตัวอย่างอันหนึ่งให้ดูนะครับ ก่อนที่ผมจะกระโดดไปอีก chapter หนึ่งละ chapter ที่สี่ เป็นเรื่องของ ความงี่เง่าสุดๆนะครับ แต่เป็นเรื่องโจ๊กละกันนะครับ ผมให้ดูเพื่อผ่อนคลาย เพราะตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มแล้วจะได้ไม่ง่วงนะครับ ผมให้ดูว่าสายการบินหนึ่งเนี่ยนะครับ ไม่ได้เป็นของจริงหรอกครับ แต่ให้ดูขำๆ ความงี่เง่าสุดๆนี้เป็นยังไงบ้างใน low cost airline ยี่ห้อหนึ่งนะครับ ลองดูขำๆ
Welcome aboard. It's two thousand seven, and we are more committed to your safety than ever. And that's why we'd like you to pay careful attention to this important safety information. First, please make sure that your seatbelt is securely fastened. Seatbelts can be purchased for five dollars. To fasten, insert the metal fitting into the buckle and tighten the buckle by pulling the loose end away from you. To release, purchase a release flap for seven dollars. Now I know what you're thinking. We've never paid for seatbelts before. Once we've reached our cruising altitude, your flight attendant may or may not go down the aisle with snacks. If she chooses to, each passenger will be given a single peanut. Lavatories are located at the front and the rear of the airport. Please take a moment to look at your safety pamphlet. The charge for looking at this pamphlet is three dollars. The charge for looking at this pamphlet and putting it back quickly is four dollars. Should there be a rapid change in cabin pressure, oxygen masks will automatically drop from the compartment above your seat, free of charge. Place the mask over your nose and mouth. And to start the flow of oxygen, pay your flight attendant seventy-five dollars and sixty-three cents.
As always, exact change is appreciated. Now I know that some of you are still concerned about getting there safely. Enjoy your flight.
นะครับก็ให้ดูแบบ <laughs> เก่งนะครับใคร ผมว่ามันเป็นแรงบันดาลใจดีนะครับผมเวลาไปไปบรรยายไปสอนเนี่ยก็จะเอาไอ้หนังเรื่องนี้ขึ้นมานะครับในการทำธุรกิจว่าคือถ้าเผื่อเราอยู่ในธุรกิจแบบนี้ผมว่าเจ๊งอย่างเดียวนะครับมันเราต้องคิดไปอีกมุมหนึ่งเหมือนกับที่ สิงคโปร์แอร์ไลน์เนี่ยได้พยายาม ที่จะทำไอ้ตัวตัวธุรกิจของเขานี่ให้แตกต่างนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้าเผื่อท่านเนี่ย นะครับท่านสามารถที่จะ ทำธุรกิจของท่านได้เนี่ยในขั้นที่ ห้ากับหกเนี่ย ไอ้ตัวเงินเนี่ยมันจะลอยเข้ามานะครับหนึ่งถึงสี่ก็คงไม่ได้มีอะไรผิดแต่เพียงแต่ว่าใครๆเขาก็ทำกันนะครับผู้แข่งทำกันเอาละครับผมจะต่อไปใน chapter ที่สี่ละนะครับผมเสนออย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยนะครับคือบางท่านก็บอกว่าอาจจะเข้าเว็บลำบากนิดนึงเดี๋ยวผมจะเอาเอ่อผมจะทำสำเนามาให้เลยชุดหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวฝากทางทางคุณแมนนะครับช่วยกระจายกันละกันดีไหมครับนะฮะไม่ต้องจดนะครับ โอเคครับผมจะไปต่อนะครับใน chapter ต่อไปนะครับว่าเอ๊ะแล้ว แบรนด์คืออะไรเนี่ยนะครับแล้วองค์ประกอบของแบรนด์มีอะไรบ้างนะฮะ ผมคิดว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่หลายๆท่านอาจจะรู้แล้วล่ะแต่ผมอยากจะตอกย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่าแบรนด์คืออะไร แบรนด์นะครับไม่ใช่แค่โลโก้ นะครับหลายคนบอกผมนะครับว่ามีโลโก้ได้สร้างแบรนด์แล้วนะครับผมบอกไม่ใช่แบรนด์เป็นแค่ส่วนตัวที่โลโก้เป็นแค่เสี้ยวหนึ่งนะครับของของแบรนด์ ไม่ใช่แค่โฆษณา นะครับเช่นเดียวกันบางคนบอกว่าได้เสียเงินไปสร้างหนังละ นะครับได้ทำโฆษณาทางสิ่งพิมพ์ละบอกไม่ผิดนะครับแต่เป็นแค่เสี้ยวเดียว ไม่ใช่รูปแบบไม่ใช่แค่รูปแบบบรรจุภัณฑ์ แบรนด์คือความรู้สึกหรือความประทับใจโดยรวมต่อสินค้าและบริการของยี่ห้อนั้นๆที่ถูกสร้างขึ้นมาในใจของผู้บริโภค ทั้งจากการโฆษณาการประชาสัมพันธ์กิจกรรมทางการตลาดภาพพจน์ขององค์กรและบุคลากรรวมถึงประสบการณ์ในการใช้สินค้าและบริการนั้นๆนะครับ สรุปแบรนด์เป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้แต่อธิบายได้ให้ความรู้สึกความหมายคุณค่ารวมถึงความสัมพันธ์ที่ดีที่ผู้บริโภคมีต่อแบรนด์และเป็นสาเป็นเหตุผลที่คนยอมจ่ายแพงกว่า ผมเชื่อว่าทุกท่านต้องการให้คนเดินมาหาเราและเกิดอะไรครับจำได้ไหมในช่วงแรกคือ demand ให้มาซื้อเราและจะต้องซื้อเราในราคาที่